สำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งเงินกู้ยืม หรือต้องการเงินด่วนผ่านทางแอปพลิเคชันที่สะดวกรวดเร็ว วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งสินเชื่อ คือสินเชื่อ KKP Cash Now เป็นสินเชื่อเงินด่วนจากธนาคารเกียรตินาคิน ที่สามารถทำการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของ True Money Wallet ได้เลย หากกู้ยืม 10,000 บาท ผ่อนต่ำเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น อนุมัติไว ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลในการค้ำประกัน และเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 60 เดือน สำหรับสินเชื่อเงินให้กู้ยืม KKP Cash Now เป็นสินเชื่อรูปแบบออนไลน์ของบริษัท True Money ร่วมกับธนาคารเกียรตินาคิน เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถทำการสมัครได้ และรู้ผลการอนุมัติทันที ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารให้เสียเวลา โดยมีจุดเด่นของสินเชื่อคือ 1. อนุมัติเร็ว ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา 2. ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ 400,000 บาท 3. สามารถทำการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน True Money Wallet ได้ทุกที่ทุกเวลา 4. อนุมัติปั๊บ รับเงินเข้าใน Wallet ทันที และ 5. เลือกผ่อนได้ยาวๆ สูงสุดถึง 60 เดือน ในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้ยืม 1. ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุระหว่าง 20-60 ปี 2. เป็นลูกค้าที่มีบัญชี True Money Wallet หรือแอปพลิเคชัน True Money Wallet 3. หากเป็นพนักงานประจำต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี ในส่วนของเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ ต้องมีอายุระหว่าง 20-65 ปี 4. ต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 8,000 บาทขึ้นไป และ 5. หากเป็นพนักงานประจำต้องมีอายุงานขั้นต่ำอยู่ที่ 4 เดือน สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัคร 1. หากเป็นเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระ ใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลังทั้งหมด 6 เดือน และหากทำการอัปโหลดทะเบียนการค้า หรือหนังสือรับรองของบริษัท จะมีการพิจารณาเพิ่มวงเงินให้อีก และ 2. หากเป็นพนักงานประจำใช้เพียงสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด ในส่วนของวงเงินในการกู้ยืม และวิธีคำนวณการผ่อนชำระต่อเดือน สามารถคำนวณการผ่อนชำระในเว็บไซต์ของ True Money ได้เลย www.truemoney.com กรอกวงเงินที่เราต้องการกู้ ระยะเวลาในการผ่อนชำระ อัตราดอกเบี้ย จากนั้นกดดูผลคำนวณ ยกตัวอย่างเช่น หากเราขอกู้อยู่ที่ 10,000 บาท เลือกผ่อนชำระอยู่ที่ 60 เดือน จะตกผ่อนเพียงเดือนละ 294 บาท หรือหากเรากู้ 30,000 บาท เลือกผ่อนชำระอยู่ที่ 60 เดือน จะตกผ่อนเพียงเดือนละ 881 บาทเท่านั้น สำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อเงินให้กู้ยืม KKP Cash Now มีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ 1. หากไม่เคยใช้งาน True Money Wallet มาก่อน ต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money Wallet ใน Play Store หรือ App Store แล้วทำการสมัครใช้งานให้เรียบร้อย 2. เมื่อทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กดเข้าสู่ระบบ เลือกไปที่เมนูบริการทางด้านการเงิน จากนั้นให้กดเลือกไปที่แบนเนอร์ สินเชื่อ KKP Cash Now 3. ให้กรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ในใบสมัคร 4. เมื่อทำการกรอกข้อมูลในใบสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ไปยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ของ 7-Eleven ทั่วประเทศได้เลย หรือที่ตู้ True Money Wallet และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ให้ทำการอัปโหลดเอกสารแสดงรายได้ เพียงแค่นี้การกู้ยืมเงินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอรับวงเงินเข้า Wallet ได้เลย หากใครมีข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับสินเชื่อ KKP Cash Now สามารถศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของ True Money ได้เลย www.truemoney.com หรือสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อ ได้ที่ KKP Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 165 5555 หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ True Shop หรือที่ธนาคารเกียรตินาคิน ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ